สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิป สามสี่ วันนะครับ อ่ากลับมาวันนี้ก็ได้เครื่องรางนะครับ เป็นเครื่องราง แล้วก็เหรียญย่อยๆนะครับ สองเหรียญนะครับ เครื่องราง เป็นงานะพี่นะ เป็นงาแท้นะครับ แล้วมาดูกันเลยนี่ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อ่ามาดูเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสี่นะครับ ช้างป้องนะ รุ่นสี่นะครับ สร้างปีสองพันห้านะ ปีศูนย์ห้านะครับ เนื้ออัลปาก้านะพี่นะ ยังคงความสวยอยู่นะครับ ยังคงความสวยอยู่ อ่าเห็นเมตตาชัดเจนนะนะครับ ก็ถ้าพูดถึงหลวงปู่ทวดก็เรื่องประสบการณ์นะครับ มากมายก่ายกอง ทุกทุกท่านก็คงทราบดีนะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นรุ่นสี่นะ เนื้ออัลปาก้าผิวเดิมๆนะครับ ผิวเดิมๆนะพี่นะ ปู่ทวดเนี่ยมีมากมายหลายบล็อกนะ มากมายหลายบล็อกด้วยกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าช้างป้องนะครับ ผิวเดิมนะ ผิวแห้งๆเลยนะพี่นะ นะ ดูง่ายๆเลยถ้าเหรียญแบบนี้ไม่ต้องดูตัวตัดเลยนะพี่นะ อ่า ถ้าเหรียญแบบนี้แทบไม่ต้องดูตัวตัดเลยนะ ผิวเหรียญแห้งนะครับ จดจำใบหน้านะครับ ดีๆเนี่ย ผิวเหรียญแห้งๆนะครับ ตัวหนังสือคมๆ เนี่ย เหรียญนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพสวยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะ นะฮะ นี่ เก๊ก็มีมากมายหลายฝีมือนะงานเก๊นะแต่ว่า มันยังไม่เหมือนอยู่ดีอะครับ มันยังไม่เหมือนอยู่ดีนะทำ ทำได้แต่ยังไม่เหมือนนะ นะครับเนี่ยดูใบหน้าดีๆจดจำใบหน้านะครับ เหรียญต้องมีความแห้งความเก่า นะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะ อ่า นี่ครับ พระครูพิสัยโสพลทิมสร้าง สร้างเมื่อปีศูนย์ห้านะครับรุ่นสี่ เป็นเหรียญรุ่นสี่นะครับ อ่ามา ดู เหรียญต่อไป มีไม่เยอะนะวันนี้นะพี่นะ มีไม่เยอะ โอ้วันนี้แบบ อันนี้เป็นรุ่นย่อยๆนะครับของท่านอีกรุ่นหนึ่งนะหลวงหลวงหลวงปู่สิมนะ อ่าแต่ว่า ได้ความสวยนะครับ ได้ความสวยนะครับผิวแบบประหลอดลุ่งๆเลยนะพี่นะ สมาคมอะไรเนี่ย สำนักเชตุพนนะครับ สวยมากนะพี่เหรียญเนี่ย พระอาจารย์สิมนะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ผิวประหลอดอะนะครับ ดูสวย แท้ทันเลยนะพี่นะ เดี๋ยวสวยแชมป์เลยอะ หลวงหลวงพ่อสิมหลวงปู่สิมเนี่ยท่านก็เป็นพระสายปฏิบัตินะครับ สายปฏิบัติ ลูกศิษย์ลูกหาก็ ทั่วประเทศนะครับ อ่า สายปฏิบัติมี พระจีระอะไรนะพระจีระวัดใช่ไหม อ่างดงามนะครับน่านับถือเลื่อมใสนะครับเนี่ยดูพี่ จมูกแทบไม่โดนเลยนะ เนี่ย จมูกแทบไม่โดนเลยนะ เนี่ย อ่ะใครหาอยู่หรือชื่นชอบนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับ แท้ทันหลวงปู่ นะครับเอาไปเลี่ยมขึ้นคอไว้ใช้นะ พันสามนะพี่นะพระสวยมากเลย พันสามนะรวมส่ง อ่า โอเคไปดูเหรียญต่อไปครับโอ้ยองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปจะเป็น อ่า สิงห์นะครับ สิงห์งาแกะ สิงห์คอไก่เขาเรียกนะ สิงห์คอไก่ หลวงพ่อหอมวัดช่างหมากนะพี่นะ อ่า สองขวัญนะครับ ยกขาเนี่ยนะ เป็นงาแท้นะพี่นะ งาแท้ เป็นแกะจากงาแท้นะ แกะจากงาแท้ หลวงพ่อหอมวัดช่างหมากนะครับ สิงคอไก่ ยกขา ใครชอบเครื่องรางนะครับ สายเครื่องรางนะ ต้องจัดนะพี่นะ อ่า ตาแดง เมตตานะ มหาอำนาจ ครบนะครับ ในสายของงานะ สิงงาเนี่ย แบ่งนะครับ แบ่งปันนะครับ แบ่งปันเบาๆนะ แบ่งปันเบาๆ เอาไปใช้พุทธคุณที่ สามพันห้าร้อย นะครับ เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ เลี่ยมสวยงามนะ สามพันห้าร้อย นะพี่นะ หลวงพ่อหอมวัดช่างหมากนะครับ อ่า แกะจากงาแท้ๆนะพี่นะ ใครชอบสายเครื่องรางนะ ต้องจัดนะ อ่า โอเค มาดูรายการต่อไปเลย องค์นี้เป็น นี่ก็เป็นงาเหมือนกันนะครับ อันนี้สิง แกะจากงานะครับ สิงแกะจากงา สิง สิงเขาเรียกว่าสิงสร้อยสังวาน สิงสร้อยสังวานนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะพี่นะ อ่า นี่ครับ ตัวนี้ขนาดประมาณสองเซน ประมาณสองเซนนะ ผมวัดให้ดูเลยเนี่ย เกือบเกือบจะสองเซนนะพี่ อ่า เกือบสองเซนนะครับ อ่า ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีนะครับ เนี่ยครับ หลวงพ่อมุ้ยนะพี่นะ อ่า เนี่ยงานแกะมือนะพี่ งานแกะมือก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ใครชอบเครื่องรางนะพี่ ต้องจัด ก้น ใต้ฐานนะ ให้ดูละเอียดนะพี่นะ ทุกซอกทุกมุมนะครับ ตอนนี้เป็นตัวขนาด กลางนะไม่เล็กนะครับ ไม่ใช่ใหญ่นะตัวขนาดย่อมๆพอดี นะขนาดสองเซน จะมีใหญ่กว่านี้อีก อ่า นะครับให้ดูทุกซอกทุกมุม นะครับ ด้านบน พอดีนะพี่ผมว่าเนี่ยไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก นะพอดีเลยขนาดสองเซน อ่ะเปิดแบ่งปันนะครับ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะพี่นะ ห้าพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าโอนก็มีลดได้นิดหน่อยนะพี่นะ อ่ามีเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าโอนก็ลดได้นิดหน่อย สนใจนะครับทักมา หรือโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ นะครับ อ่า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ นะครับ แอดไลน์มาเบอร์นี้ หรือโทรมาเบอร์เดียวกันนี่แหละนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามและเข้าที่เข้ามารับชมและพี่ที่กำลังจะติดตามนะครับ กดติดตามไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปหน้าเรามีอะไร ได้อะไรมาก็จะลงใน YouTube นี่ครับลงแบ่งปันในช่องนี้นะ ถูกบ้างนะครับพี่ แพงบ้างก็ตามทุนมานะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับเราเอาไว้เท่านี้ก่อน คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ